มาลงแรงค์ game อาร์ โอ วี อีกครั้งครับ ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สิบของซีซั่นนี้แล้ว คือผมลงเล่นแรงค์ก็เพราะว่าจะเอาสกินของ แอสเซนกา นะครับ ด้วยเพราะ สกินของซีซั่นนี้เนี่ยเขาแจกเป็น แอสเซนกา นะ ซึ่งเป็นตัว เอ้าทำไมต้องมีรอเรือด้วย <laughs> ซึ่งเป็นตัวฮีโร่ที่ผมเล่นบ่อยมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีสกินนี้นะครับมาประดับ พอร์ตตัวเองนะ account ของตัวเองก็จะดีมากนะ คือไอซีซั่นสามที่เขาแจกสกินแอสเซนกานะ อันนั้นผมมาไม่ทันไง เออ ก็เลยไม่ได้สกินนั้น ขาดขาดสกินนั้นอันเดียวเองทุกคน <laughs> แล้วก็ อ่า ตาที่สิบนี้นะครับ ในการลงแรงเนี่ย ผมไม่ได้เล่น mage ด้วยนะ โอกาสชนะนี่น่าจะยาก <laughs> เพราะว่าผมได้เล่นตำแหน่งของ fighter นะครับ ซึ่งตำแหน่ง fighter นี่ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ แล้วก็ไม่รู้จะเลือกตัวอะไรดี ก็เลยหยิบ Volkath มาเล่นนะครับ ในฐานะที่น่าจะพอเล่นได้มั้งนะ ก็ไม่รู้จะเล่นโอเคหรือเปล่านะครับชนะด้วย <laughs> คิวไปหนึ่งตัวแล้วครับ คิวเจ้าอ่า ชื่ออะไรนะ <laughs> เอ้า ลืมชื่อเฉยเลย มันติดอยู่ที่ปากเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> พอดีว่าตอนแรกอะผมเลือก mage ไปแหละ แต่ทีนี้เนี่ย ในทีมเขาก็กด mage มานะครับ แล้วเขาก็กดเลือกเหมือนกัน ไอเราก็เลยไม่เป็นไรนะครับ เพื่อทีมเราก็ลองเปลี่ยนเป็น fighter ก็ได้นะ แล้วก็อีกอย่างคือชอบเสียงพากย์ของเจ้า Volkath ในสกินนี้ด้วยนะ ดำไดดึกดึงเดา <laughs> เป็นภาษาเวียดนามนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาพูดว่าอะไรแต่สำเนียงมันได้มาก ทีนี้ไอ้คู่ไฟของเราเนี่ยมันเป็นตัวที่ชอบล็อกเนี่ย แล้วมันล็อกในป้อมเราก็จะตายเอา <laughs> เรียบร้อย ตุ้ม รู้ว่าจะโดนล็อกนะ แต่ว่าอยากคิวไง
ของเราถูกโจมตี
มันชื่ออะไรนะ เอ่อ เฮ้ย เทลมาว่ะ
ระวัง Dark Slayer
ในทีมของเรานะครับ ใน game นี้เนี่ย
ได้เลย
ก็ประกอบไปด้วย Volkath อย่างผมนะครับ บัตเตอร์ไฟนะ เตียวเซียนนะครับ เทวนา แล้วก็
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ่าซีเนียลนะครับ ในส่วนของฝั่งตรงข้ามก็มีเทวนาเหมือนกันนะ รู้สึกเหมือนจะมีบัตเตอร์ไฟเหมือนกันด้วย ไอตัวนี้มันชื่ออะไรนะ fighter ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเดี๋ยวกันนะ ติดอยู่ที่ปาก <laughs> น่าจะชื่อ
โหดเกิน
คือผมไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้ไง เดี๋ยวนะ เนี่ย กว่าจะนึกชื่อได้ก็คือปาเข้าไปเกือบจะครึ่ง game แล้วมั้ง <laughs> ดูแล้วมันล็อกเราด้วยนะ แล้วพอเราจะใช้ท่า skill ที่สองก็คือพุ่งไปไปหามันไม่ได้ เพราะว่าเราโดนมันล็อกใส่นะครับ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
มันเตรียมล็อกเราอีกแล้วแน่ๆอีนั่นไง ตายก่อน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ฝั่งตรงข้ามเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะครับ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ก็สูสีอยู่นะ เพราะว่าฝั่งเราคิวไปได้หกตัวนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามคิวไปได้ห้าตัวนะ
An enemy has been defeated.
อี นี่เนี่ยขอเก็บหน่อย เทวนายังไง ซีเนียร์มาช่วยครับตอนนี้ มา ชอบ skill ท่าสองของเวอร์ Volkath มากเลย คือถ้าสมมติเราปล่อยมือนะครับ ไปโดนศัตรูเนี่ย เราก็สามารถพุ่งเข้าใส่ศัตรูได้เลยนะ แล้วเราก็ใช้ท่าหนึ่งในการฟันต่ออีกรอบ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มีความเป็น mage นิดๆ <laughs> ยิงไกลเอาง่ายๆเห็นไหม แล้วก็ใช้ท่าสองในการตรวจศัตรูที่อยู่ในหญ้าได้ด้วยนะ คือไม่ได้ซีเรียสนะครับว่าจะแพ้หรือชนะ เพราะว่า อ่าใน เขาเรียกว่าอะไรนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ขั้นตอนของการได้ไอ้สกินของ แอสเซนกาเนี่ย ซีซั่นนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เล่นสิบตาเท่านั้น แล้วก็ อ่าอยู่ในแรงค์อะไรสักอย่างอะนะ พอเล่นครบเขาก็แจกมาเลย มา เดี๋ยวเราจะคิวฝั่งนี้ให้หมดเลย พูดไปงั้นแหละไม่รู้จะได้ไหม เอาซีเนียร์เข้ามาช่วยด้วยดีมาก ตอนนี้คิวนาตยาไปแล้วครับ เดี๋ยวเส้นกำจัดบัตเตอร์ไฟได้นะ แต่ข้างล่างรู้สึกว่าเจ้า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันชื่ออะไรนะทุกคน ผมจำชื่อมันไม่ได้นะ
Your tower has been destroyed.
ต้องเอาให้ได้เดี๋ยวก่อน อืม แล้วมันเป็นป้อมเราด้วยไง คือเรารับ คือเรารับผิดชอบป้อมตรงนี้ด้วยไง
Dragon has been defeated.
เซ็งเลย
กำลังไป
อ๋อ ผมนึกออกแล้วว่ามันชื่ออะไร โอเมน <laughs> คือไม่ค่อยได้เอาตัวนี้มาเล่นเท่าไหร่ไง เพราะว่าผมเล่นตัวนี้มันไม่เป็นนะ เพราะว่า อ่า มันต้องใช้ อะไรอะ ถ้ามันคือต้องตีซ้ำๆมันถึงจะมี damage เพิ่มขึ้นใช่ไหม ผมไม่ค่อย อ่ะ ผมไม่ค่อยเล่นอะไรแบบนี้
An ally has been defeated.
บัตเตอร์ไฟ อีมือไม่ถึงว่ะ บัตเตอร์ไฟทำไมมาวับตรงเนี้ย เฮ้ย บัตเตอร์ไฟออกปะเนี่ย
Team has destroyed a tower.
โอ้โห กาลี กาลี อ้าว กาลีเล็งเรานี่หว่าแบบนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ตายก็ยอมอ่ะ อืม ป้อม โอ้โห เทวนามา <laughs> ใช้ท่าสอง เพิ่มสโลว์อีก คือช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะทุกคน อากาศเปลี่ยนแปลงครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ผมนี่เริ่มแล้ว น้ำมูกเริ่มมาแล้วครับ แล้วเป็นภูมิแพ้ด้วยก็เลยสุขภาพแย่ไป มาตีป้อม อ้า เอาป้อมคืนแล้ว เทล นี่เลย ใช้ท่านี้เลย ตอนแรกก็เล่นตัวนี้ไม่ค่อยเป็นนะครับ อาศัยว่าได้เล่นฮุกไง คือโหมดฮุกเนี่ยมันมันดีตรงที่ว่ามันสามารถทำให้เราฝึกการเล่นตัวละครตัวฮีโร่ต่างๆได้ไง แล้วตอนนั้นสุ่มได้ตัวนี้บ่อยมากๆ แล้วเราก็ตอนนั้นคือมันไม่คือเราไม่เหลือเพชรแล้วอะเขาเรียกอะไรเพชรแดงนะ ก็เลยต้องเล่นนะ แต่พอเล่นไปเออ ก็ ก็ได้อยู่ กาลี กาลียังไง อี คือ fighter หลายตัวนะครับ ผมได้เล่น ได้ฝึกเล่นในโหมดฮุกนี่แหละ ก็เลยแนะนำมือใหม่เหมือนกันนะ สมมติถ้าใครไม่รู้ว่าตัวละครไหนเล่นยังไง อย่าเพิ่งเอาไปเล่นในห้า อ่า ในแรงค์นะครับ เล่นในโหมดปกติไปก่อนนะครับ หรือเล่น ลองเล่นในโหมดพวกบันเทิงก็ได้นะ อย่างพวก อ่า ฮุกอย่างเงี้ยนะ ฮุกมันจะสุ่มตัวละครที่เรามี มาให้เราลองเล่นนะ สุ่มมากก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเพชรจะหมด
skill ultimate พร้อมแล้ว
นี่ พี่ซีเนี่ยเข้าจังหวะดีมาก กาลีมันเล่งละมันเล็งเราอะ
Tower. Double kill.
โหดเกิน
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าไฟเราจะได้เปรียบอยู่นะ เพราะว่าป้อมไฟเรายังอยู่เกือบครบนะ แต่อยู่แค่เลนผมเอง
เอช พี เหลือน้อยแล้ว
เออ คือเจ้าของเลนไม่ดูแลเลนตัวเองเลย เลนใครวะ ตอนนี้ฝั่งศัตรูนะครับ โดนคิวไปแล้วสี่ตัวเอาสามสองอันเกิดแล้วครับ เดี๋ยวผมขอวาร์ปกลับบ้านก่อนนะ คิวเลือดก่อนตอนนี้เลือดนิดเดียวเอง
Destroyed a tower.
มันมีช่วงหนึ่งนะครับที่ว่าคนฮิตเอา Volkath มาเล่นเนี่ย Volkath มาเล่นเนี่ย ตอนนั้นรู้สึกเกลียดมันมากเลยเพราะว่ามันจะมีรู้สึกใช้ ulti เสร็จแล้วเวลามันลงจากม้ามามันจะมันจะอมตะหรือแบบว่ารับ damage ได้น้อยลงนิดนึงนะ
Ally has been defeated.
โดนมันคิวง่ายมากเลยแล้ว mage อย่างที่ผมเล่นประจำเงี้ยตายง่ายมาก โอ้โหป้อมยิง ดีนะว่าฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวน่ารำคาญอย่างอย่างเอลสูหรือเฟรติโน่นะครับ เดี๋ยวเราดักก่อนกาลีมันจะรู้นะเนี่ย มา เก็บกาลีก่อนรู้สึกรำคาญกาลี <laughs> โมโอเมนว่าไงอีโดนเทลฆ่าจริงด้วย โดนมันล็อกไง ตอนนี้ ป้อมฝั่งตรงข้ามเหมือนจะโดนทำลายหมดแล้วนะ เหลืออันหนึ่งหรือเปล่าวะ เออเหลืออันหนึ่งนะครับ คีปก็กำลังบุกเข้าไปตีป้อมใหญ่แล้ว ทีนี้เราอาจจะต้องบัตเตอร์ไฟโดนลุมบัตเตอร์ไฟก่อนเราจะตายก่อนไหมเนี่ย ไม่ตายหรอกมั้งเนาะอีแต่ถ้าเข้าไปในป้อมเนี้ยตายตายง่ายนะตีป้อมเลยทุกคนอือหือมัตยาฉีดว่ะ ชนะอยู่แล้วอย่างนี้ มังกรเข้าไปแล้ว ทันไหมทันไหม
Enemy ultimate.
อีกนิดเดียว เออ นี่แหละชนะแล้วครับทุกคน ก็โอเคนะ ตาสุดท้ายในการเล่นแรงของผมก็ยังดียังชนะมานะครับ ซีซั่นนี้ผมก็คงจะเล่นแค่สิบตาเหมือนเดิม <laughs> เล่นเอาสกินอย่างเดียว ก็คงไปเล่นโหมดบันเทิงอื่นๆแทนนะครับ หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ไม่ confirm ครับ แล้วแต่ความอยากจะเล่นนะ เอ้า ได้ เอ็ม วี พี เฉย ไม่ถนัดแต่เนี่ย แต่ก็โอเคครับ ถือว่าได้คะแนน เอ็ม วี พี ประดับ account ตัวเองไปนะ เดี๋ยวกดไลค์ให้กับลูกทีมก่อน